สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ รูปภาพที่แอดดิวให้ดูนะครับ เป็นรูปเกี่ยวกับพ่อนกกับน้องอาอายนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่เรามองแล้วรู้สึกว่าเขาคือศิลปินที่ถ่ายทอดอารมณ์ทางด้านการแสดงได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการแสดงของพ่อนกกับน้องอาอายเนี่ยเป็นอะไรที่มืออาชีพมากๆ เด็กคนหนึ่งซึ่งสามารถนะครับถ่ายทอดอารมณ์ แล้วก็ถ่ายทอดบทอารมณ์ได้ดีมากๆ ชนิดที่แบบว่าทุกคนเห็นแล้วต้องโอ้โหสุดยอดมากๆเลย เด็กคนนี้ทำได้อย่างไรนะครับ คือเรื่องของเรื่องก็คืองานที่เขาทำเนี่ยมันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะใช้ inner นะครับแล้วก็ต้องส่งสารให้กับคนที่ดูเนี่ยเข้าใจว่านี่คือ dynamic ของการแสดงนี่คือการถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างชนิดแบบมืออาชีพที่เขาทำกัน ซึ่งนกพงศกรเล่นกับน้องอาอายเนี่ยเขาเล่นได้ถึงบทบาท เพราะว่านั่นคือเขาเล่นด้วยใจ แล้วใจส่งถึงใจเข้าใจบท เข้าใจการกระทำตรงนั้น เข้าใจว่าสิ่งที่เขากำลังทำกำลังสร้างอยู่นั่นก็คือ inner inner เนี่ยมีจุดสำคัญของทักษะการแสดงนะครับ ซึ่งนิเทศศาสตร์เนี่ยการเรียนตรงนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างให้คนที่เรียนหรือศึกษาในด้านนี้เนี่ยได้เข้าไปถึงบทบาท แล้วก็เข้าไปถึงตัวละครตัวนั้นๆ แล้วก็ทำให้คนที่เป็นนักแสดงเนี่ยได้ถ่ายทอดอารมณ์ ให้ถึงคนดูให้คนดูเนี่ยสามารถร้องไห้ตามได้นะครับ ซึ่งน้องอายกับน้องพงศกรเอาอยู่ครับ เอาคนดูแถวนั้นเนี่ยโอ้โหเสียน้ำตากันเป็นแถวเลยนะ อันนี้ก็คือภาพภาพหนึ่งนะครับที่เราจะบอกให้กับทุกคนได้รู้เลยนะครับว่านี่คือ inner ที่ดีมากๆสำหรับพ่อจ๋ากับลูกจ๋าแล้วก็เป็นการถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือ professional ครับนี่คือมืออาชีพ คนในองค์กรทุกคนมีความตั้งใจ สิ่งที่เขาให้ได้นั่นก็คือใจที่เขาให้กับมิตรแฟนเพลงนะครับ คือสิ่งดีๆ ที่ให้กับแฟนคลับนะครับ ความจริงใจ แล้วก็เรื่องของการแสดงที่ถ่ายทอดออกมาทางสีหน้าและแววตานะครับ ความจริงใจตรงนั้นเนี่ยคือสิ่งที่บอกได้ว่านี่คือสิ่งที่เขาให้ได้นะครับ เราอยากให้เขาเป็นแบบไหน อยากให้เขาทำแบบไหนนะครับ เขาก็จัดให้แล้วนะ ส่วนจะได้มากเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ว่าศิลปินจะให้ได้มากเท่าไหร่นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ เดี๋ยวแอดดิวจะนำอะไรมาให้ดูอีกก็ครั้งหน้าละกันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ